นะครับทุกคน ว้าว look at that. เดินกลับ เดินกลับห้องกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m อ c ด้วยนะครับทุกอากาศยังหนาวอยู่นะครับที่ออสเตรเลียเนาะก็หลังจากที่ผมกลับมาจาก ประเทศไทยแล้วใช่ไหมครับก็ อัปเดตชีวิตหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ มาถึงนะครับก็มีนัดไปผ่าตัดปากนะครับเป็นข้างในปากเนาะพอดี ที่แบบว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันพอดีมัน มันเจ็บปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็คือมันเป็นมันเป็นแบบเม็ดๆอยู่ข้างในปากนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะ แต่ไม่ค่อยแบบนี้นะน่ากลัวอยู่นิดนึงนะเป็นบวมๆอ่ะ ก็ไปผ่าตัดนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนาะเพิ่งจะ อ่า เหมือนว่ากินของเผ็ดได้แล้วก็กินเพราะว่ามันเจ็บแล้วก็แบบพูดพูดมากก็ไม่ค่อยได้มันเจ็บนะก็คือหลังจากที่ผมผ่าตัดปากมาใช่ไหมก็ อีกวันหนึ่งเนี่ยก็เป็นวันครบรอบนะครับแปดปีของผมกับเดวิดนั่นเองนะครับก็ไป ฉลองนะครับกันสองคนเนาะไปร้านอิตาเลียนนะครับไปกินสปาเกตตี้นั่นแหละ ก็เดวิดก็กินพวกอะไรอ่ะไม่แน่ใจเดวิดกินสปาเกตตี้เหมือนกันครับแต่ผมเป็นสปาเกตตี้เป็นเส้นซีฟู้ดนั่นแหละ แล้วแบบกินมันลำบากมันเจ็บปากนะกินเป็นทีรามิสุนะเป็น เป็นของหวานนะเป็นสไตล์อิตาเลียนเนาะแล้วก็ใส่พวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เดวิดนั่นแหละกินนะครับทุกคน ก็ครบเก้าปีแล้วนะครับที่เราอยู่รู้จักกันแล้วก็ อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันประมาณสัก หกเจ็ด ปีนี่แหละนะครับเนาะเพราะว่าไปไปมาไปไปมามาช่วงสองปีแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละ เก้าปีแล้วนะครับ อ่านั่นแหละครับทุกคนนั่นแหละก็หลังจากนั้นก็คือทำงานตลอดเลยนะครับทำงาน อ่าส่งอาหารนะครับวันนี้ก็ไปทำงานมาแล้ววันนี้ก็ฝนตกนะครับทุกคน ฝนตกแล้วก็ อ่าวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่าส่งอาหารเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีออเดอร์นะครับแต่ได้อาหารมาเยอะเลยนะครับก็เขาก็ให้ไปส่ง Subway นะแล้วแบบที่ร้าน มันจะมี Subway เหลือก็ให้มาเป็นชิ้นหนึ่งนะครับผมจะบอกโหเพิ่งกินข้าวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราไม่หิวนะครับทุกคนแล้วก็ ไปอีกร้านหนึ่งนะครับก็คือไปส่งส่งเสร็จมาช่วงบ่ายสองนี่แหละ ช่วงบ่ายสองก็จะมีร้านที่เป็นร้านอ่าเบเกอรี่นะครับเขาก็ให้พิซซ่ามากล่องหนึ่งผมก็บอกโอ๊ยตายแล้ว <laughs> ผมก็บอก Subway ยังไม่กินเลยพิซซ่ามาอีกแล้วนะครับก็ได้มาประมาณกล่องหนึ่งอะกล่องใหญ่นะครับจะมีรูปให้อยู่นะมีรูปขึ้นอยู่นะครับทุกคนเนาะก็ก็โอเคครับมาก็ยุ่งๆทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดวิดช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเดวิดเนี่ยต้อง อ่าไม่ต่อสัญญานะครับที่ออฟฟิศของเดวิดคือไม่ต่อสัญญาแล้วก็จะมา work from home นะแล้วก็มาทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยครับที่เป็นห้องข้างหลังเนี่ยนะครับก็คือ ทุกวันนี้คือเดวิดก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับก็มีแบบ ออกไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเย็นๆนะครับไปเดินแถวแถวที่แถวบ้านนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้มีนัดจะไปกินข้าวกับคุณป้านะครับเป็นเพื่อนของเดวิดนั่นเองครับวันนี้เพื่อนโจดี้ว่าจะต้องไปด้วยนะครับแต่พอดี เดโจดี้ทำงานที่ร้านอาหาร ก็เลยไม่มีพนักงานที่จะไป ดูแลร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าของคือเขายุ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวโจดี้ก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะครับทุกคน
Party. I'm not gonna lie. So call up somebody, cause I ain't got the time. Nah, nah. I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy, cause this is how we do.
โอเคครับทุกคนเนาะช่วงนี้ก็รถติดนะห้าโมงกว่าแล้วนะครับทุกคนแล้วแบบ ไปเจอคุณป้าหกโมงไงแล้วรถก็ติดนะครับ ทุกคนคือถนนเส้นนี้คือรถติดตลอดนะครับ เนาะ นี่ คือคุณป้าเจนนี่แบบว่าอยากไปกินที่ผับ
The pub food.
ผับเป็นเป็นอาหารแบบ
Pair yourself a chicken parma.
ใช่ <laughs> chicken parma ก็เป็นไก่ทอดอบชีสที่ผมเคยทำไง แล้วก็มีแบบพวกเฟรนช์ฟรายมีแบบ มันทอดมันอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี หลายอย่างอะเป็นสไตล์ ถ้าคนที่อยู่อังกฤษอาจจะรู้จักดีว่า pub food นะครับ มันเป็น ที่อังกฤษจะขึ้นชื่อตลอดนะครับ แล้วก็คือออสเตรเลียก็มีผับเยอะนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ไปนั่งเมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะมันเป็นแบบ เป็นร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเนาะก็ อ่ามันไม่ใช่แบบว่าอาหารหรูหราไม่ใช่นะครับเป็นอาหารแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แถวเนี้ยโดนใบสั่งบ่อย ก็คือเดวิดก็โดนนะ เดวิดโดนใบสั่ง
You got caught, not me.
ใช่ no you got to
No, one was yours.
ก็คือผมอะโดนใบสั่งครั้งหนึ่งตรงนี้แหละไฟแดงตรงนี้แหละ ข้ามไปศูนย์จุดศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด วิอะไม่ถึงหนึ่งวินะ ก็โดนไปเท่าสองสามร้อยดอลลาร์นี่แหละครับ มาถึงบ้านคุณป้าแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายข้างในนะพอดีเกรงใจนะครับเนาะก็เป็นวิวนะเป็นวิวกอล์ฟนั่นเองนะครับ ทุกคนหนาวมากที่นี่โอ้โห นี่ครับทุกคนเป็นวิวเมืองนะครับ เมืองเมลเบิร์นนั่นเองเนาะ ช่วงนี้ก็คือก่อสร้าง อ่าฝั่งนี้คือไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตึกที่ก่อสร้างเพิ่มเนาะ ช่วงสองสามปีก่อนนี่คือแบบก่อสร้างเยอะมากนะครับ ตึกตรงเนี้ยนี่ตรงเนี้ยเป็นอ่าสถานีตำรวจเป็น head office นะ นะครับ เราก็อยู่ อยู่ไม่ไกลจากตึกตรงนู้นนะครับ ตึกฝั่งนู้นไอ้ตึก อะไรนะสูงสูงคู่แฝดตรงนั้นนะครับ
Do you know, they just heard, because she's done three veggies and, and a steak.
อ่าเป็นเมนูต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก snack เนาะ ทานเล่นนะครับ คลาสสิกเนาะ fish and chips นะ ปลาทอด สเต็กเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Cheeseburger was good.
แล้วก็ อันนี้สเต็กนะครับ แล้วก็พิซซ่านะ
Why? Because they can't go to a restaurant.
โอเคครับ ทุกคนอาหารมาแล้วนะครับ ทุกคนนี่เลยของเดวิดเป็นไก่ทอดอบชีสนะ
I'm going to see if it's as good as your chicken parma.
Look at my beautiful pork chop.
โอ้ยเป็น
What am I?
หมูเป็น pork หมูนะครับ
Pork.
pork chop นะ หมูนะครับนี่นะกินกับสลัด
Yeah, this is a different chef because the salad's different.
นะ เออนี่ครับทุกคนว้าว Yeah.
Oh, here we go.
โอ้นะครับทุกคน
Thank you.
ว้าว look at that.
Thank you.
Thank you. นี่ครับทุกคนเป็นไก่เนาะนี่ครับไก่ ไก่ ไก่ครึ่งตัวถึงไหมเนี่ย ขอกินเดวิดเฟรนช์ฟรายหน่อยนะ
Well, it's nice to have a pub meal, isn't it? <laughs>
It's a pub, yeah. มาครับทุกคน
I mean, they're not cheap in Australia, it has to be said, but
I really want this. What is this thing?
polenta.
Try it. Polenta.
I'll have one if you
Italian, very Italian.
if you want some.
Darling, I can
Try it.
you can
I'll swap you. You can have some real chips there. If you want to take those, I'll have one of your polenta ones.
I get
You should try it though.
<laughs>
No, I have one.
Try it. Mm.
Try it and take some real chips.
คืออะไรไม่รู้อ่ะจริงๆ
I quite like polenta.
Let me try it first.
Very Italian, that polenta. <laughs>
So yeah, Thailand was all, it's all right, but it's quiet still. It's very quiet.
Try it. Mm.
I'll, um,
Oh, whoops.
Tastes different.
<laughs>
It tastes like big French fry, but it's not.
hmm? No, it tastes different.
It's like rice.
No, it's a bit like rice, I suppose.
It tastes like rice.
It's it's very similar, yeah.
Rice chips.
Max, I need to try that pork. It's beautiful.
Mm-hmm, okay.
It's so tender. I don't know how they get it so tender.
Mm.
So good, isn't it?
It's soft.
Mm, mm.
อร่อยอ่ะ
Yeah, I don't know how they get it so tender.
Hmm.
Mm.
You tried schnitzel?
Yes, <laughs> I try everyone.
I mean, uh,
<laughs>
the chicken parma.
Chicken parma, yeah.
Mm,
I give you this bit. It's got a bit more cheese.
Was really big.
That's right. You try it.
Why is so big tonight? Oh, that you use real chicken.
Yes. That.
mm,
How you go?
mm.
Oh.
อร่อย
I think when Nick's better and, and happy again, I'll go. Um,
กินอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับ จากอพาร์ตเมนต์เนาะนี่นะครับ เป็นสี่แยก เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้ยหนาวมากเลยอ่ะ <laughs> หนาว I'm cold Darling, I'm cold.
It is freezing tonight.
<laughs> หนาวนะครับทุกคนหนาวจริงๆอ่าฝั่งนี้ก็เป็น Sydney Road นะครับทุกคนเนาะนี่โอเคครับทุกคนนั่นแหละ
oh, okay.
เดินกลับ เดินกลับห้องกันนะครับ นี่ หนาว
It was going broke on
มาที่บ้านคุณป้านะครับ พอดีอ่าคุณป้าให้มานั่งนะครับ ก็นั่นแหละก็คุยสารทุกข์ติดนะครับ คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนเนาะนั่นแหละก็นั่งแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยกลับไปที่อพาร์ตเมนต์นะเดี๋ยวเราเจอกันข้างละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย